สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบสีแดงค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปจากตรงนี้ถึงตรงนี้ให้ได้เก้าเซนติเมตรค่ะ วัดได้แล้ววางลงไปเลยนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สาม ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจาก ทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมานะคะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ต่อมาเส้นที่สองจับผ้าทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามจับผ้าทับเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่จับผ้าทับเส้นที่สามค่ะ หนึ่งสองสามสี่ รวบสามเส้นนี้ลงมาด้านล่างนะคะเราทำเส้น เส้นที่สี่ค่ะ จับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกทีนึงนะคะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนำสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนเอาสามเส้นนี้หลบเอาเส้นนี้หลบมานะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนพับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ขออนุญาตตัดปลายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงเส้นสุดท้ายก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ดึงทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ